สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการให้ปุ๋ยต้นกล้าสะระแหน่ที่เราเพาะจากเมล็ดกันนะคะ คลิปที่แล้วที่เราพาทำวิธีการปลูกสะระแหน่ด้วยเมล็ดไป เราลืมบอกวิธีการให้ปุ๋ยต้นกล้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูค่ะ นี่คือต้นกล้าสะระแหน่ที่เราเพาะมีอายุได้ 20 วันนะคะ พอดีว่าเราลืมให้ปุ๋ยเขาค่ะ เขาก็เลยไม่โตนะคะ จริงๆแล้วเราต้องเริ่มให้ปุ๋ยต้นกล้าตั้งแต่ต้นกล้าอายุได้ประมาณ 10 วันนะคะ ถ้าใครที่ได้ตามดูคลิปที่แล้วของเรานะคะ จะเห็นว่าต้นกล้าสะระแหน่ที่อายุ 20 วันของเรานั้น มันโตแบบมีใบแท้ สามารถที่จะเอาไปแยกปลูกได้แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราลืมทิ้งไว้ในบ้านค่ะ เขาก็เลยยืดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยเขาก็เลยไม่โตค่ะ ส่วนตัวนี้คือกล้าสะระแหน่ที่เราเพาะในพีทมอสนะคะ จากคลิปการเพาะเมล็ดยังไงให้งอกไวด้วยวิธีการควบแน่นนะคะ อันนี้ก็มีอายุได้ 20 วันเท่ากันค่ะ แต่ว่าเขาจะดูต้นอวบสวยและก็ใบเขียวสวยกว่าที่เพาะในฟองน้ำนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาได้กินสารอาหารที่มีอยู่ในพีทมอสนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากเพาะแบบนี้แต่ว่าไม่มีพีทมอสก็สามารถใช้ดินธรรมดาในสวนของเราได้ค่ะ ผสมปุ๋ยคอกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวละเอียดค่ะ ก็สามารถเพาะแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการให้ปุ๋ยกันเลยค่ะ ตัวต้นกล้าที่เพาะในฟองน้ำนี้เราจะให้ปุ๋ยน้ำกับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาตวงปุ๋ยกันค่ะ เราจะใช้ไซลิงแบบนี้นะคะ ตวงปุ๋ย B ขึ้นมา 1 cc ค่ะ ใส่ปุ๋ยตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ น้ำที่เราเตรียมมานะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำประปาน้ำก๊อกธรรมดาเลยค่ะ เราใช้น้ำครึ่งลิตรนะคะ หรือ 500 ml นะคะ ฉีดปุ๋ย B ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วคนๆให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตวงปุ๋ย A นะคะ ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ใส่ปุ๋ย B 1 cc ก็ใส่ปุ๋ย A 1 cc ใส่ปุ๋ยตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ปุ๋ย A นะคะ แล้วก็คนค่ะ เราเทน้ำเก่าทิ้งก่อนนะคะ อันนี้เป็นการใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะคะ น้ำเก่านี่ก็คือน้ำเปล่านะคะ เททิ้งไปเลยค่ะ ต้นกล้าเราต้องเปลี่ยนปุ๋ยให้เขาทุกวันนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนปุ๋ยให้เขาทุกวันเขาก็เจริญเติบโตได้เร็วค่ะ เทน้ำเก่าทิ้งไปเลยค่ะ เมื่อเทน้ำเก่าออกหมดแล้ว เราก็เอาน้ำปุ๋ยที่เราได้ผสมเตรียมไว้ เทลงไปเลยนะคะ เทลงด้านข้างของขอบภาชนะนะคะ เบามือนะคะ เพราะว่าต้นกล้าสะระแหน่เราเขาบอบบางมากค่ะ ลำต้นเขาอ่อนแล้วเล็กนิดเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเทแรงเดี๋ยวเขาจะหักและพับล้มลงไปนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทุกถ้วยนะคะ สำหรับภาชนะที่จะใช้ปลูกนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆหาได้นะคะ แต่ต้องเป็นภาชนะที่ทึบแสงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ภาชนะที่ใส เวลาเราเติมสารอาหารที่เป็นปุ๋ย AB ลงไป เมื่อเขาเจอกับแสงอาทิตย์ เขาสังเคราะห์แสงแล้วมันจะเป็นตะไคร่น้ำมาเกาะสีเขียวๆที่ฟองน้ำของเรานะคะ แล้วมันจะแย่งอาหารของต้นพืชเราด้วยค่ะ เราใช้เป็นถ้วยโยเกิร์ตที่เหลือใช้นะคะ เพราะว่ามันน่ารักดีค่ะ เราว่ามันน่ารักดี แล้วมันก็พอดีเลยนะคะ กับฟองน้ำของเราใช้ฟองน้ำ6ช่องค่ะ กรีดดึงออกมา6ช่องแล้วใส่ลงไปในถ้วยโยเกิร์ต มันพอดีมากเลยค่ะ มันน่ารักดีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ แต่เราต้องเปลี่ยนปุ๋ยให้เขาทุกวันนะคะ เขาจะได้โตเร็วๆนะคะ ส่วนกล้าสะระแหน่ที่เราเพาะไว้ในพีทมอสนะคะ เราจะให้ปุ๋ยเขาโดยการที่ใช้ฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมนนมสดก็ได้ค่ะ ผสมในน้ำนะคะ 1 ซีซีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้ขวดสเปรย์นะคะ ฉีดพ่นเขาเพื่อเป็นการบำรุงต้นกล้าค่ะ รอให้เขาแข็งแรงกว่านี้อีกนิดหน่อย เราก็จะแยกเขาปลูกแล้วนะคะ